สบายดี สวัสดีเด้อ เบิดสุขุสุคนเนาะ บรรยากาศก็เย็นๆ ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกมาเฮือนนอก ลามมือกับฝนตกห้ำหัวเลยเนาะ ก็รถเบนซ์สาวใบเฟิร์นเปียกฝนไปจักกันเนาะ นั่งดีอยู่นี่ แม่นดีเปียกก็ดีพุ่นนะ ตกแฮงเนาะ โอ้ น้ำเป็นในทางเลยพุ่นเนาะ ขุดขุม ปลูกต้นไม้ น้ำท่วมมาแล้วไปจักเนาะ เอ้า เสือกิน คือตาย เสือเช็ดฝนพระเปียกไปเลย บิวลี่ นั่งกินส้มกินแซวอยู่ ไปละคน <laughs> นั่งเจไปเจมัน บิวบิว จ้าก่อน งาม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 ๆ มาไหม บ้างก็ลงม่วงนะ กินยัง บอกแงง ดังดู บิวลี่กินยัง ดูจากัน ไว้ไว้ ดูจากัน สบายดีกันไว้งามๆ แม่เอื้อยพันธุ์สบายดีด้วยค่ะ เอื้อยพันธุ์สบายดีก่อนค่ะ แม่สบายดีเอื้อยพันธุ์ แม่น้องแนนก็นอนสมแงงอยู่ ป้าคนสวยกินส้มหมักม่วง แซ่บบ่วิว เยี่ยมรู้แซ่บนะ ฝนมันพระเนาะ ต้องเฮ็ดอันกระเถิบปีกมันจังบ่เปียก ถ้าฝนมาข้างหน้าเปียกบ่ได้เลยเนาะ อันนี้มาข้างหลัง มานั่งขายขนมบ่บิว <laughs> มานั่งขายขนมน้องห้านพอเตียง ห้านน้องบิว เออ ลมแฮง วิธีทีมฮอดกระโปรงบ่นะ ใช่กระโปรงตัวนะ แก้ถิ่มด้วยบ่ มาอีกเด้ก้อนใหญ่แท้นี่ เสื้อผ้าเปียกไว้แล้วบิวตกขี้ดินเบิดจัก เฮือนก็มีตากเต็มอยู่ มีใส่มีคนอยู่เฮือนเนาะตากเสื้อผ้าไว้ก็เปียกเบิดพุ่นแหละ มาอีกเลยเมื่อกี้นี่เห็นสาวท้องกับป้าจอยเพิ่นมาแต่ตลาดไปจักเนาะขี่รถมาตากฝนเมื่อเลย มารอบนี้เม็ดบักใหญ่วันนี้ ฮอนยามหนาฝนนี่ก็ตกเนาะพ่อว่าตกก็ฮ้อนฮ้อนเกิน วิววิววิว เยี่ยมเยี่ยมเลย ฟันแกงฝนนะฟัน แกงฝนเลย โอ้ แค่นี้ ถ่วมไม่แล้วคุมนะ <laughs> น้ำตัวเดียวเนาะ น้ำตัวใดทาง เปียกไปเลย สิพาเบิ่งหลังบ้านเนาะมันจะเป็นจังได ป้า บ่มีหลังคาข้างนอก เปียกไปเลยอ้าคุมพุ่นนะ อันที่ขุดคุมไว้เปียกปัดอะไร น้ำท่วมไปเลยเนาะน้ำพอดีอังให้ลงให้หน้าในบ้านเขาว่าน้ำมืออื่นสิไป ว่านเขาอยู่หน้าใกล้หน้าใกล้ๆเนาะหน้าแก้มบ้าน ก็เปียกหมดเลย ตกเย็นชื่นๆเนาะเพื่อนพี่น้องเลยมีแห้งค่ะฝนตกเลยเนาะ มันฟ้าแรงดังหึ่งหึ่งอยู่ โดยขับไปในกันเด้อ เปียก เบอร์นี้ สิไปบ้านเขาอยู่หน้า เป็นหน้าทางหลวงเนาะหน้าใกล้ๆ ทงนี่ป้าไปก่อนแต่จังสิมาวานออกบืนออกไปหน้าทงนั่นมื่น วานเขาวานน้ำป้าไปก่อนยันน้ำฝนตกมาหลายยันบานบ่ได้เนาะ วานป้าเลยจังสินะ โอ้ เคยเพิ่นสิเมื่อไรบ่รถเนาะรถอัน สถีบไฟฟ้าซ้ำ มาลูกนี้ยังไงบัดนี้เนาะลูกบักใหญ่บักใหญ่ ใครแต่บ่มีลม บิว กินหลายแล้วเจ็บท้องเด้อ โอ้ เปียกหมดเลย ไม่หวังที่นั่งอะไร กินบ่ข้าวลูกอะ กินส้มลุกปรุยอยู่ บิว กินบ่ข้าวนะ แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ แซ่บ ฝนพระก็ได้เอาลงไว้ ฝนมันสาดเข้ามาเปียกเบิดเนาะ ไปตากฝนเด้อบิว คักแท้นี่ แล่นดอด แกเอ้ยพันโต กัดปากเลยล่ะ อะไรคันเลยค่ะ คันเลยเอ้ย แน่คันเลยแน่ มินนะค่ะ เหยียบหัวน้องอยู่แล้วเอ้ยพัน
แม่เก็บของน้องเลยค่ะ
เด้ ตัวหนาวบ่ อ๋อ
น้องแข้ง
สิไปไส ไปแข่งฝนบ่ ไปดูหา ว้า แต่มาดูด้วยอยู่ แซ่บบ่บิว เยี่ยมเลย อย่าเกาปากนะ ยัง ฮะ เอาไปพวกมือดมฮะ มันสิดม อย่าไหม นั่นเจ้าน้องตามหลังไปแล้วบ่ไปอย่า มือนะ ล่มได้ มา มา มาไว้ คันปลาแดก คันนั่นนะ คันน้ำปลาเลยค่ะ น้ำปลากัดปากแล้วค่ะ ไหนมา เออ เอาเสือไอ้พันเลยเสร็จ <laughs> ว้า เสือละปึ๊ะ ในรถไฟมานะ ร่มเด้อ ร่มเด้อ ไปเด้ ตากฝนเลย คือบ่ซิดเพิ่นแท้แม่นอยู่
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว เดี๋ยว
แม่จะไปเสือแขนยาว จะไปเสือแขนยาวแก้ว
เก็บยังเก็บได้มึงไม่นะบ่ เต่าหัวยึงนั่นกินได้ค่ะ จะไปแล้วเริ่มมื่นด้วยนี่ น้ำ แม่น หนึ่ง สอง สาม เอาไปปลูกแล้วพัง เดี๋ยวไปเริ่มเลย ร่ม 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 มา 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 ไปปลูกล่ะ ไปปลูก ไปยันลุ่มนะ เกงในสีแดงหนึ่งนี่ <laughs> เสื้อสีเหลืองอันนี้ เกงในสีแดง อ่ะ ถ่ายกินแล้วนี่ แล้วมันตัวได้กินนำกันได้นี่
เก็บไว้แม่
เก็บไปปลูกคนละ ไปซักออก ออกง่ายอยู่ในหมี่อ่ะ น้องแนนตื่นนะเฮ้ย น้องแนนตื่นนะเฮ้ย เฮ้ย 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 ฮะ ใช่ฝนตกนะบิว ไปเลยเจ้า บ่ต้องไปแล้วเด้อ ร่มเด้อ เฮ้ย มื่นได้ลูกอะ มื่น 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 เออ พันเก็บในหมากมี่ไว้ปลูก ฝนเช้ามันยังเก็บเอา นี่มาแพ้แม่พี่อะ เบิ่งหามือน่ะ เบิ่งหามือน่ะ ล้างมือก่อนน้องล่ะ ล้างน้ำเปล่าก่อนไว้ ใส่กระโปรงตัวนี้ค่ะ ล้างมือล้างปากก็ว่ามีน้ำปลาปะ โอ้ย มาพี่ไปก่อนนะไว้ นางจุ่มนางเจี้ยขายขนม <laughs> ก็เลยบ่มีขนมเนาะ
มาป้าล้างมือ
<laughs> นอนไม่บิ้วคำเลยนะ แพ้เสร็จไปเนี่ย แพ้เสร็จไป เอื้อยพันธุ์เมือแล้ว เอื้อยพันธุ์เมือป่าแล้ว พันธุ์เมือแหละ
พันธุ์เมือแล้ว
พันธุ์แข่งฝนเมือแล้ว อุ้ย ย่านเด้ ย่านฝนเด้ หันเอื้อยตายก็เมือแหละ บ่ไปลูกหล่ะ บ่ไป บ่ไป เด้ เว้าแล้ว เว้าแล้ว เห็นไหม เห็นไหม เอื้อยตายมา แข่งข้างมาแล้ว ย่าพันธุ์ตะพรเหรอ นั่งลงนะ นั่งลงสานี่ กดเปียกแล้วหา มุ้ยส่ง
โอ้ย เช็ด เช็ด เช็ด
จะได้นั่งลำเพราะนี่สิลมเลย
แข่งลิน
เฮ้ย เพิ่นปวดแข้งคนพู้น นั่งปื้อเพิ่น ฝนเซาแล้วจังแล่นไปแข่งเว้ย ลำเว้ย เห็นบ่ เห็นบ่ เอื้อยพันธุ์น่ะ เอื้อยพันธุ์เห็นบ่ เอื้อยพันธุ์อยากดิ้นจัง
หนาว
เอื้อยพันธุ์หาเก็บแมง ย่านแมงขบ ทูจ้ากันด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบายป้าลุงกัน บ๊ายบายกันไว้ บ๊ายบาย <laughs> จะได้เอื้อยดำ เอื้อ อ้ายสิไป เป็นไข้ฮะ เจ้าก็ล่มตุยอีกแล้วฮะ อ่ะ บ๊ายบายกัน บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย หาเอื้อยพันธุ์เฮีย เอื้อยพันธุ์นอนบ่ <laughs> อยากย่างเลยเบิ่งแน่ผ้าหลังนั่น ย่านเลยลูก เออ อย่าจะได้แข้งหักอีกลูก สบายดีเด้อ เบิดสุผู้สุคนเนาะ